สวัสดีค่ะเด็กๆอนุบาลหนึ่งทับสองของคุณครูตาลนะคะ วันนี้นะคะเราก็มาขึ้นหน่วยการเรียนรู้หน่วยใหม่คือหน่วย เด็กน้อยผู้พิทักษ์นะคะ เรื่องโลกร้อน นั่นเองนะคะ ไม่ทราบว่าเด็กๆของคุณครูตาลทุกคนนะคะ ทราบหรือไม่คะว่าโลกที่มันร้อนในปัจจุบันนี้มันเกิดขึ้นจากอะไร ถ้าเด็กๆไม่ทราบนะคะ วันนี้นะคะคุณครูตาลนะคะก็มี การ์ตูนมาให้เด็กๆดูนะคะ การเกิดโลกร้อนนะคะ ถ้าเด็กๆของคุณครูตาลพร้อมแล้วนะคะ เราไปดูการ์ตูนกันเลยค่ะ
สาระดีๆกับ ที จี โอ ตอน ภาวะโลกร้อนเกิดขึ้นได้อย่างไร สวัสดีครับน้องๆ ผมกัปตันทีโก้ วันนี้มีสาระดีๆมาฝากกันอีกแล้วนะครับ น้องๆสังเกตกันไหมครับว่า ปัจจุบันโลกของเราเกิดภาวะอากาศร้อนจัด มีความแปรปรวนของสภาพอากาศ ภาวะเช่นนั้นกำลังเกิดขึ้นทั่วโลกครับ ซึ่งเราเรียกว่าภาวะโลกร้อน หรือ global warming นั่นเองครับ ภาวะโลกร้อนเป็นการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศ มีสาเหตุหนึ่งจากการกระทำของมนุษย์ ที่สร้างก๊าซเรือนกระจกมากเกินสมดุลของธรรมชาติ ก๊าซเหล่านี้ลอยขึ้นไปรวมตัวกันอยู่บนชั้นบรรยากาศของโลกครับ และเกิดเป็นปรากฏการณ์เรือนกระจก เหมือนมีกระจกกั้นโลกเอาไว้ครับ โลกจึงไม่สามารถระบายความร้อนออกไปยังนอกโลกได้ดีนัก ทำให้อุณหภูมิเฉลี่ยของโลกเพิ่มสูงขึ้น หรือที่เราเรียกกันว่า ภาวะโลกร้อนครับ จะพบว่ามีสามสิ่งที่สัมพันธ์กัน นั่นก็คือก๊าซเรือนกระจก ปรากฏการณ์เรือนกระจก และภาวะโลกร้อนครับ สิ่งแรกคือก๊าซเรือนกระจก จะมีทั้งก๊าซที่มนุษย์สร้างขึ้น ซึ่งเพิ่มมากขึ้นในปัจจุบัน และก๊าซที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ ซึ่งปัจจุบันเป็นส่วนน้อยกว่าครับ ส่วนปรากฏการณ์เรือนกระจก ก็คือการที่ความร้อนถูกกักเก็บไว้ในชั้นบรรยากาศ คล้ายคลึงกับโลกมีกระจกกั้นเอาไว้ โดยแสงแดดสามารถส่องผ่านให้ความอบอุ่นภายในโลกได้ แต่กระจกก็กั้นไว้ไม่ให้ความร้อนบนโลกสะท้อนออกไปได้ครับ ซึ่งถ้าก๊าซเรือนกระจกในชั้นบรรยากาศอยู่ในระดับที่เหมาะสม ก็จะทำให้อุณหภูมิบนพื้นผิวโลกคงอยู่ในระดับปกติ คือมีทั้งการรับและการคายรังสีความร้อนครับ แต่ว่าในปัจจุบันก๊าซเรือนกระจกในชั้นบรรยากาศที่มีมากเกินไปทำให้เกิดการกักเก็บความร้อนไม่ให้สะท้อนออกนอกผิวโลกส่งผลทำให้อุณหภูมิพื้นผิวโลกเพิ่มสูงขึ้น ผลกระทบที่เกิดขึ้นก็คือโลกของเราจะมีอากาศที่แปรปรวนฤดูร้อนก็ร้อนจัดฤดูหนาวก็หนาวจัดหน้าแล้งก็แห้งแล้งจัด พอถึงฤดูฝนก็เกิดพายุฝนตกหนักจนเกิดน้ำท่วมยังไงล่ะครับ และถ้าหากมนุษย์ยังไม่ช่วยกันลดก๊าซเรือนกระจกแล้วแล้วก็ ปัญหาภาวะโลกร้อนก็จะส่งผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิตทุกชนิดบนโลกรุนแรงยิ่งขึ้นเรื่อยๆนะครับ หากทุกคนหันมาช่วยกันร่วมมือกันทำให้ก๊าซเรือนกระจกลดน้อยลงทั้งจากครัวเรือนโดยการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่าและการเลือกใช้สินค้าที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ในส่วนของภาคการเกษตรโดยการไม่ทำลายพื้นที่ป่าและไม่ใช้สารเคมีที่สร้างก๊าซเรือนกระจก ในภาคธุรกิจและอุตสาหกรรมก็ด้วยการใช้พลังงานอย่างคุ้มค่าเลือกใช้พลังงานสะอาดไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม และลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เพิ่มขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศ เพียงเท่านี้ก็เป็นการร่วมมือกันแก้ไขปัญหาภาวะโลกร้อนได้แล้วครับ มาติดตามสาระดีๆกับ ที จี โอ ได้ใหม่นะครับ บ๊ายบาย
ค่ะเด็กๆของครูตาลนะคะก็ทราบเกี่ยวกับภาวะโลกร้อนไปเรียบร้อยแล้วนะคะวันนี้นะคะคุณครูตาลก็มีการบ้านให้เด็กๆทำด้วยนะคะถ้าเด็กๆของครูตาลพร้อมแล้วนะคะเราไปทำการบ้านกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะให้เด็กๆนะคะเปิด หนังสือสาระที่สามธรรมชาติรอบตัวนะคะชุดเสริมทักษะอนุบาลหนึ่งเล่มสองนะคะเปิดไปที่หน้าสี่สิบเอ็ดนะคะ ค่ะคำสั่งก็มีอยู่ว่านะคะให้เด็กๆนับจำนวนภาพต้นไม้ที่เหี่ยวเฉา เพราะภาวะโลกร้อนและขีดเส้นเฉียงทับจำนวนภาพที่เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะเด็กๆตั้งใจนับให้ดีนะคะ ค่ะเด็กๆไม่ทราบว่าเด็กๆเห็นตัวอักษรตัวอะไรคะ ใช่ค่ะตัวอักษรตัว P อ่ะเด็กๆออกเสียงพร้อมคุณครูตาลค่ะ P อีกรอบนึงค่ะ P ใช่ค่ะตัวนี้นะคะคือตัว P P พริกหมู อ่ะอีกรอบค่ะ P พริกหมู เก่งมากค่ะวันนี้นะคะคุณครูตาลนะคะก็มีการบ้านนะคะเกี่ยวกับอักษรตัว P ให้เด็กๆนะคะไปทำกันถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปดูกันอีกรอบนะคะ ค่ะให้เด็กๆนะคะหยิบหนังสือร่องรอยการเรียนรู้นะคะสาระที่สามธรรมชาติรอบตัวนะคะแล้วก็เปิดไปที่หน้าสี่สิบหน้านี้เลยค่ะเด็กๆนะคะคำสั่งก็มีอยู่ว่าให้เด็กๆลากเส้นพาน้องก้องเนี่ยเดินตามตัวอักษรตัว P เอาน้ำไปดับไฟที่ทำให้โลกร้อนหน่อยค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เด็กๆเอาดินสอลากตามตัว พี ไปเลยค่ะ แล้วก็เด็กๆนะคะ เปิดมาที่หน้า สี่สิบเอ็ด ค่ะ อยู่ติดกับหน้าที่ สี่สิบ เลยนะคะ ค่ะ คำสั่งก็มีอยู่ว่านะคะ ให้เด็กๆนะคะ บอกรายละเอียดของภาพที่เห็นนะคะ แล้วขีดเส้นเฉียงทับภาพที่ผิดปกติไป ห้า จุดนะคะ เด็กๆดูให้ดีนะคะ ภาพอะไรเอ่ยที่ว่าผิดปกตินะคะ มีอยู่ ห้า จุด เด็กๆสังเกตให้ดีนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูตาลนะคะ ก็ขอจบการเรียนการสอนเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ